ใหม่ที่คุณผู้ชมตามดูกันอยู่ LTF ปีนี้ปีสุดท้ายแล้วท่านไหนยังไม่ได้ซื้อเหลือเวลาไม่ถึงเดือนแล้วนะคะก็ดูจังหวะของหุ้นให้ดีนะคะก็เห็นแดงๆอยู่หลายวันเหมือนกันนะคะLTF IMF ถ้าจำกันได้เดิมเนี่ย LTF เนี่ยถือครองระยะเวลา 7 ปีปฏิทินนะคะก็คือถ้า7 ปีเต็ม7 ปีแต่ถ้านับจริงๆตามเวลาเนี่ยคุณผู้ชม 5 ปีเท่านั้นเอง 7 ปีปฏิทินสื่อ 5 ปีแต่ทั้งนี้ค่ะตัวใหม่ที่จะมาแทนตัว LTF เนี่ยมีชื่อว่า SSF SSF เนี่ยจะมีเนื้อหานโยบายเนี่ยต่างจาก LTF พอสมควรเหมือนกันนะคะซึ่งทางด้านของภาครัฐเนี่ยโดยคณะรัฐมนตรีซึ่งมีมติเห็นชอบมาตรการในการส่งเสริมการออมระยะยาวด้วยการให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีสำหรับการซื้อกองทุนรวมเพื่อการออมหรือกองทุน SSF เนี่ยเคาะไปแล้ว 3 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะบอกเลยว่าเดี๋ยวจะเตรียมเปิดขายนะคะต้นปีหน้าก็หวังว่าจะดึงดูดกลุ่มวัยทำงานคนรุ่นใหม่แล้วก็ผู้ลงทุนกองทุนรวมหุ้นระยะยาวนะคะกว่า 300,000 รายให้เข้ามาลงทุนเรื่องนี้คุณพรชัยธีรเวชนะคะที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงินสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะของรองโฆษกกระทรวงการคลังท่านบอกว่าบุคคลธรรมดาเนี่ยสามารถนำเงินที่เราไปซื้อในหน่วยลงทุนนี้เนี่ยไปหักลดหย่อนภาษีได้นะคะก็พูดง่ายๆว่าถ้าคุณมีเงินได้พึงประเมินเนี่ยคุณซื้อได้ถึง 30% ตัว SSF เนี่ย ซื้อได้ถึง 30% แต่ถ้าเป็น LTF ซื้อได้แค่ 15% แต่ทั้งนี้เนี่ย แม้ว่าจะเป็น 30% ของเงินได้พึงประเมินสำหรับ SSF แต่รวมแล้วต้องไม่เกิน 200,000 บาท และเมื่อรวมกับกองทุนการออมอื่นๆ เช่นกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพก็คือ IMF หรือกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ ทั้งหมดนี้เนี่ยรวมแล้วต้องไม่เกิน 500,000 บาทนะคะ รวมถึงยังสามารถลงทุนในหลักทรัพย์ได้ทุกประเภท ไม่กำหนดวงเงินขั้นต่ำ และก็ไม่กำหนดเงื่อนไขในการซื้อต่อเนื่องด้วย เพื่อให้ผู้ที่มีรายได้ปานกลาง แล้วก็รายได้น้อยเนี่ยสามารถออมได้เนี่ยนะคะ แล้วก็ขายคืนหน่วยลงทุนได้เมื่อถึงเวลา คือทั้งนี้เนี่ยคุณต้องถือกองทุนไม่ต่ำกว่า 10 ปีนะคะ แบบวันชนวันด้วย คือซื้อวันนี้ก็ต้องคืนวันนี้ถึงจะนับครบ 10 ปี แต่ถ้าเป็นของเดิม LTF อย่างที่เรียนผู้ชมไปถือ 7 ปีปฏิทิน แต่ว่าจริงๆเนี่ยอาจจะนับแค่ 5 ปี เพราะคุณไปซื้อสมมติปลายปีก็นับ 1 แล้ว ซื้อ 30 ธันวาคมก็นับ 1 แล้ว ไปขายปีหน้าอย่างเงี้ยวันที่ครบ อีกวันที่ 1 มกราคมก็นับ 1 เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยระยะเวลามันต่างไปนะคะกำไรจากการขายคืนค่ะ SSF จะได้รับการ ยกเว้นนะคะภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา หากปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กำหนดสิทธิประโยชน์ดังกล่าวกำหนดระยะเวลานะคะที่เขาจะขายกองทุน SSF คือเริ่ม 2563 ไปจนถึง 2567 ดังนั้นถ้าเป็น 2568 เดี๋ยวต้องรอดูค่ะว่าจะมีมติให้ต่อตัวมาตรการ SSF หรือเปล่านะคะ แต่ล่าสุดแค่ 5 ปี อย่างไรก็ตามการออกกองทุนเพื่อการออม SSF นะคะ ก็จัดขึ้นเพื่อรองรับกลุ่มผู้ที่ซื้อกองทุน LTF เนี่ยแหละ สิ้นสุดปีนี้นะคะ ก็หวังว่า จะมีคนเข้ามาซื้อเนี่ยนะคะ สนใจเนี่ยไม่ต่ำกว่า 300,000 รายด้วยกันค่ะ